อ่ะเออเฮ้ยมือวิธีสามมันชักกระตุก
แปลกๆพี่ แล้วมันอยู่ในกางเกงใช่ไหม
อุ้ยอุ้ย rainbow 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 โอเค และวันนี้ผมจะมาเล่น
อ่า
map Go Hunting นะครับผมก็ map นี้เราตามปกเลยนะครับ เป็นการยิงบอลเต้นะครับผม map นี้
เออใจเย็นพี่
ง่ายๆเลย เอาไม่ใช่เหรอไอคลิปที่แล้วลืมปิดมา เขาบอกว่าให้คุยกับตัวนี้ชัวร์ อ๋อ เรามีเบ็ดตกปลาด้วยเหรอ
เลดี้กากา โอ้
นี่เราได้เบ็ดตกปลามาด้วยว่ะ เอาไปตบหน้าบ้านบอลเต้แน่เลย
เออ
ได้ปะ
ไม่ใช่ละ
ก็ขอตบหน่อย เขาให้เราตบฝั่งนู้น แต่เราตบฝั่งนี้ โอเค เยี่ยมไปเลย อ่ะละทำไง
อุ้ยรวยรวยแล้วรวย
อ๋อ คือมันต้องกดคลิกรัวๆเหรอ
ฮะใช่ใช่
นี่คืออะไร
อืม
อ๋อ อุ้ย
อืมต้องการเรื่องห้าด้วย
ถ้าฟีดเป็นแบบนี้สนุกอยู่นะ โอ้โหหนึ่งใน
ใช่สนุกแน่
1,000ไอ้ บอนเต้
ฮะ
1 ใน 1,000
เอ้ยเริ่มมาดวงดีเลยเหรอ
มาดูดิ เอ้ย ไอเมดมาดูนี่ดิ
โอ้ ก็ใช่นะก็ใช่นะ
ดูดิ
แต่แม่งเริ่มจัดอะเริ่มต้นจัดอะเออ
ไปไหน
ฮะไปล่าสัตว์ ไปตกปลาไปแย่งเออสัตว์เขาเรียก
โอ้ย สัตว์ตัวนี้วิ่งเร็วจัดเลย
ไปแย่งสัตว์
สัตว์ตัวนี้เขาวิ่งโคตรเร็วอ่ะ อุ้ย
อืม
อุ้ย สัตว์ตัวนี้จับยาก
เออไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละ
อ๋อไม่ใช่หรอไม่ใช่หรอ อ๋อโทษโทษโทษ <laughs> คนดูชอบไหมครับแบบนี้
เฮ้ย
เอ้ย อันนี้คือเร็วมาก อันนี้คือเร็วจัด เอ้ย
โอ้ย
โอ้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  ไอ
ว้าว
1 ใน 12
อะ
แต่น้ำหนักเยอะกว่า อะไรอ่ะ
<laughs>
1 ใน 12แต่โคตรนาน เราต้องเอามือข้างต่อไปมาช่วยแล้วครับ มือข้างที่3นะครับ
มันเป็นอะไรก็มื
โอเคผมเปิดมือข้างที่3ใช่
อที่สามเลย
มา
แต่พี่จะเอามือที่สามมาช่วยเลยเหรอ
มือที่3แค่นั้น
แปลกๆพี่
เฮ้ยมือที่ 3มันชักกระตุก
แล้วมันอยู่ในกางเกงใช่ไหม
ไหม auto click ซีโออะไรอ่ะวันเต้ เนี่ย
ไอ้บอนดี้
อ๋อก็นึกว่าของที่มันแบบ ก็นึกว่าของที่มันอยู่ในกางเกง
เอา
พี่ผมเจออะไรไม่รู้อ่ะตัวอะไรไม่รู้อ่ะแบบใส่เสื้อสีส้มๆอ่ะพี่ หางมันแบบสีดำๆหน่อยอ่ะ
พูดอย่างนี้กวนตีนนี่
อะไร คือเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หัดเล่นเสื้อส้มแล้ว
เนี่ย
โอเค มันมีกรงให้เราดักสัตว์ด้วยตอนนี้ ซึ่งเราน่าจะซื้อ
ว้าว
ไม่ได้นะครับ เราเลเวลไม่ถึง ได้แค่กรง
มา
ไม่เป็นไร เรากงไว้ก่อนเดี๋ยวเราใช้ ปืนนี้ปิล่าไอ้บอนเต้นะครับ นี่นะครับวิธีการล่าเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะอันนี้ผมเล่นมาเบื้องต้นนิดนึงแล้วครับ
เออเฮ้ย
ใกล้เกิน ปั้ง ปั้งนี่จบ แค่นี้แหละคอนโดง่ายนิดเดียวแบบนี้ง่ายจัด เฮ้ยเฮ้ยต้นไม้สั่นเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ละ
ต้นไม้สั่น
อ๋อพี่ไปกระเด้านี่เอง
เฮ้ยอะไรอะไร แหมวันเต้ทำบ่อยก็ไม่บอกนะ เฮ้ย2,080เยอะจัดเฮ้ยเยอะกว่าไอ้คนด้านหน้าผมละกันที่ใส่ชุดเมดอะ <laughs>
เออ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 
ชัวร์
ผมได้3,014อ่ะพี่
จริงๆพี่ได้20,000พี่ไม่อยากให้น้องตกใจไง
เฮ้ยขี้โม้ขี้โม้เนี่ยคนขี้โม้
ไม่เคยโม้ครับเพราะผมใส่หลวงปู่เต้มาแค่นั้นแหละ
เราต้อง
ตรงนี้นะครับเหมือนมีเบ็ดให้เราซื้อนะครับหรือไม่ก็ปืนนะครับ ซึ่งผมรู้เลยยังไงก็ราคาแพงแน่นอน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นะครับ ใช่ไหมเบ็ดราคาเท่าไหร่
เลยเติม Robux มารอ
1,400นะครับ
โอ้ย
โอ้แพงมากเลย ถูกสุด399 Robux แพงอยู่นะแพงอยู่นะ
โอ้
โอ้ยอันนี้คืออะไรบอลอ๋อยิงนกปะ อุ้ยแบบนี้ครบจบในที่เดียว อุ้ย
อืม
1,300เอ้ย1,100 ขายไปเยอะมากได้มา5,000พอดีเป๊ะ
อืม
เราเบ็ด5,000ดีกว่า โอ้ยบวก50บวก50บวก50คนดูบวก50ไอ้เต้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาโอ้โหบวก56อุ้ยอุ้ย rainbow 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 เฮ้ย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 มา ว่ะบวก45อุ้ย1 ใน 1,000 กว่าบันเต้
โอ้ย
เคยได้แบบนี้ไหม
แม่งเอ้ย
เคยได้แบบนี้ไหมล่ะ
ยังเลย เออดวงดีเกิน ดูดิดูคนดวงดีดิโอ้
ก็หยุดแล้วอะครับ เดี๋ยว อันนี้หน้าตาคุณนะ ใช่ไหม ใช่ปะ
เราทำอะไรได้วะเนี่ย
เฮ้ยและนี่นะครับเราอยู่กับ ไอ ต้านะครับผม <laughs> คนดูฟังไม่ผิดนะครับไอต้านะครับผม มันเต้เกมมันดีมันเต้ มาทำอะไรวะเนี่ยน่าจะเข้ามาส่องนะครับน่าจะเห็นเกมมันสนุกเกินนะครับโอเค quest มันช่วยให้เรานะครับอัพเวลด้วยนะประเด็นแต่ว่าด้านหลังนี่เกจริงนะครับ นัดเดียวโอ้ยยัง
กระรอกเพิ่งแปลเป็นแบบภาษาไทยเป็นหนอน
New Event Boost EXP
แดง
สวยสวยสวยแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยปลาตัวใหม่ โอ้ย39 กิโล โอเค
ของดี
อุ้ย รีบๆตบก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูโอเค EXP มาช่วงนี้นะครับถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ โอเค
มาแย้งราชนายจ๋า
เฮ้ยอะไรอะไร โอเค ก็เอาเป็นว่านะครับคลิปนี้น่าจะยาวเกินไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอจบ EP 1ที่ไว้ที่ตรงนี้นะครับโอเคคนดูอยากให้ผมเล่นแบบไหนหรือชอบไม่ชอบคลิปนี้คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับแล้วก็นะครับสิ่ง <laughs> ลิ้นพันแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกนะครับ
จริงจะตองอะตองกับจริง
ตอนนี้นะครับ ผมจะฉลอง 300,000 follower นะครับและผมจะแจก ของและเงินรวมมูลค่าถึง 3,300 ไอ้นั้นหลังไม่ต้องกินแอคนะครับ33ครับแค่นั้นเลยนะครับผมก็วิธีเข้าร่วมนะครับให้ทุกคนนะครับเข้า Discord นะครับสแกน QR Code ตรงนี้นะครับผมเข้า Discord ไปแล้วนะครับให้ทุกคน ไปที่ห้อง Verify ยืนยันตัวตนนะครับแล้วกดยืนยันตัวตนได้เลยนะครับหลังจากนั้นทุกคนจะได้ยศสีเขียวขึ้นมาแล้วทุกคนกดเข้าไปที่ ห้องเข้าร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็ไปล็อกอินสมัครเว็บผมให้เรียบร้อยเลยนะครับเป็นเว็บกิจกรรมโดยเฉพาะนะครับผม หลังจากนั้นทุกคนก็กรอกรายละเอียดกิจกรรมให้ถูกต้องนะครับถ้ากรอกผิดสามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะครับแนะนำให้กรอกให้ถูกดีกว่านะครับเพราะแอดมินไม่ค่อยจะอยู่กันนะครับผมโอเคและอย่าลืมมาเข้าร่วมกิจกรรมนี้กันเยอะๆนะครับบ๊ายบายตอนนี้ใน Discord มีกิจกรรมฉลอง 300,000 ฟอแจก gift card จำนวน 800 Robux สามารถสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอและเข้า Discord ผมมาได้เลย